สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาแบบเปลี่ยนเวลาหน่อยเนาะมากลางวันมาตอนไหนก็ได้นะคะที่ เค พี ต้องการนะ วันนี้จะทำ Pick a card นะคะเกี่ยวกับคนของเพื่อนๆนะเพื่อนๆอาจจะอยากรู้ก็ได้นะคะว่าใครก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากจะถามนะเขาดูดวง ถึงเพื่อนๆหรือเปล่านะคะเราจะมา ดูแบบสนุกๆกันนะ คลิปนี้ก็จะสั้นๆนะคะเหมือนที่ทุกครั้งที่เราทำนะกระชับได้ใจความใครอยากดูเพิ่มให้ add ไลน์นะคะนะ เอ่อ โอเควันนี้ก็จะมีอยู่สามไพ่นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะให้เลือกจากอะไรดีนะ เอ่อรอนะคะนะโฆษณาเป็นเรื่อยๆเนาะ ก็คือลิปสติกเนาะใครสนใจนะคะลิปสติกดีๆนะคะเหมือนที่ เค พี ทานะ เนียนกริบมากนะคะทำให้ปากแบบ อิ่ม นะคะ เอ่อมีโปรโมชั่นนะคะลิปสติกของ เค พี เองนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทสามแท่งเนาะส่งฟรี เอ็ม เอส แล้วก็ของขลังนะคะเสน่ห์นะดูหน้าผากเป็นน้ำมันนะคะก็คือ น้ำมันว่านสุวรรณมารีมนตานะคะอยากจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอยากจะเป็นที่แบบ สะดุดตาหรือดึงดูดหรือทำให้ผู้คนเนี่ยเมตตาเรานะคะจัดไปเลยนะ เค พี ทาไปแล้วนะคะนะน้ำมันว่านสุวรรณมารีมนตานะคะก็คือน้ำมันว่าน ดอกทองนั่นเองก็คือน้ำมันจันทร์กับดอกทองนะคะผสมกันแล้วเขาก็ปลุกเสกมาแล้วนะคะ น้ำมันว่านในช่วยในเรื่องของทำให้เรามีเสน่ห์เป็นคนที่ฮอตนะเป็นคนที่ใครเห็นก็รักก็ชอบนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองนะเขาก็จะ treat เราอย่างดีเขาก็จะปฏิบัติกับเราอย่างดีเขาก็จะรักเรานะคะแล้วก็สีผึ้งเนี่ย advance ไปกว่านั้นก็คือนอกจากจะ ดึงดูดแล้วหน้าตาดีแล้วเขารักเราแล้วเขาชอบเราแล้วเขายังฟังคำพูดเราอีกนะคะดังนั้นนะคะคนที่ทำธุรกิจคนที่อยากจะให้แฟนฟังอยากจะให้ผู้ใหญ่ฟังคุณจะไป present งานคุณจะไปดีลงานคุณจะไป interview คุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่สีผึ้งนะคะด้วยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทควบคู่กันนะคะรับรองชีวิตแบบ มี magic ชีวิตเป็นไปได้นะคะถ้าคุณเชื่อแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่ต้องเอาไปนะ เค พี เสียดายของ เค พี อันนี้พูดจริงนะคะถ้าคุณมีความสงสัย เอ่อนั่นแหละนะคะมันมันขัด เค พี ไม่ได้บอกให้เพื่อนๆงมงายหรือว่าอะไรนะแต่ เค พี พูดจริงๆว่าถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณไม่ต้องเอาไปเพราะว่ามันเสียดายของนะคะ จริงๆนะคะ เอ่อไพ่นะคะใครที่อยากจะได้ไพ่นะคะเอาไปแบบทำนายเองหยิบแล้วก็ ถามคำถามแบบง่ายๆสั้นๆนะคะบางทีแบบ สะดวกกว่านะคะก็หกร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทนะคะไพ่ของ เค พี จะแตกต่างจากที่อื่นยังไงแตกต่างจากสำรับอื่นยังไงไม่ได้เน้นความสวยนะคะเน้นแบบ การใช้งานนะ ข้างหลังเนี่ยจะมี เอ่อเป็น keyword นะมันก็จะดูง่ายๆนะมันก็จะดูไม่รกไม่อะไรมากไม่ซับซ้อนนะอันนี้คือ เป้าหมายของ เค พี อยากให้ไพ่มันอ่านง่ายแล้วมันจำง่ายอยากให้ไปโฟกัสที่ keyword ด้านหลังแต่ละใบมากกว่านะคะนะ เอ่อ ประมาณนั้นนะ ใครอยากได้ อืม แล้วก็เสื้อยังไม่ได้ไปเอาเลยนะคะ เดี๋ยวไปเอาตอนเย็น นะ นั่นแหละนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวมาโชว์ใส่โชว์กันนะ ใครที่ถามนะคะ มีสีขาวไหม สีขาวมาแล้วนะจ๊ะ นะ รบกวนด้วยนะคะ อยากได้อะไร เค พี จัดให้ตลอดนะคะ ถ้าทำได้ โอเค มีอยู่สามตัวเลือกเนาะ เขาดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า เขาดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า วับ เขาดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า โอเค เอ่อ พายที่หนึ่ง ติดต่ออะไรคือ ไลน์ นะคะ นะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง อันนี้คือกองที่สอง อันนี้คือกองที่สาม กองที่สามคือเป็นเหรียญ เค พี ก็ไม่รู้ว่าเราใช้อะไรได้ เราก็คือ เค พี เคยนะ เก็บเหรียญแบบเศษสตางค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปแลกที่เซเว่นนะ คือเขาก็ทอนเขาก็ตั้งราคากันมาเนาะ แล้วมันก็เหมือนแบบใช้ไม่ค่อยได้ในชีวิตจริง ก็ไม่รู้ว่าใช้ทำไมนะคะ โอเค <laughs> ฉันเขินตัวเองบ้า คือ เอ่อ กรรไกรนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ อ่า ปากกา แล็ปท็อป เอ้ย iPad เอ้ย สกรีน อะไรก็แล้วแต่ สอง ที่สามเป็นเหรียญสตางค์ นะคะ สวยงาม ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ อันไหนดึงดูดเพื่อนๆก็เอานั้นแหละนะจ๊ะ เขาดูดวง เกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า นะ เขาดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า คนที่เพื่อนๆคิดนะ หนึ่ง สอง สาม ไปทำกลุ่มหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ คนกลุ่มหนึ่ง คนที่เลือกกรรไกร กลุ่มหนึ่ง เราจะมาดูกันแบบ ควิกๆนะคะ เขาดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆไหม เขาดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า โอ๊ย ตายแล้วไม่ได้ขอบคุณสปอนเซอร์นะ งั้นก็ขอบคุณในแต่ละพายละกันนะคะ พายหนึ่ง เค พี ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ Euro Cake นะ อืม ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ คนกลุ่มหนึ่ง เค พี รู้สึกว่า คนของเพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆ แต่ใช้เซนส์ของตัวเขามากกว่า ใช้แบบ ทาง logic ทางปัญญา ทางแบบเหตุผล ของแบบสติปัญญาตัวเขาเองมากกว่า ในการที่จะคาดคะเน ในการที่จะ ตอบคำถามในสิ่งที่เขาอยากจะรู้ด้วยตัวเขาเองนะ ด้วยอะไร ด้วย Six of Fire นะคะ ก็คือไพ่แบบตัวเขาเองนะ ที่ตัวเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยไม่ ไม่ต้องการคำแนะนำจากใครหรอก เขาเชื่อตัวเขาเอง เขารู้ว่าตัวเองมี power หรือตัดสินใจได้นะ เขาเชื่อในสติปัญญา เขาเชื่อในมุมมองของเขา และเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น คือประมาณว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ต้อง ไปหาหมอดูหรอก ไม่ต้องถามไพ่หรอก เพราะว่าตัวเขาเนี่ย โอเคที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เดาสถานการณ์หรืออ่านสถานการณ์ด้วยตัวเขาเองนะ เขา no need นะคะ เนี่ย แล้วก็ เนี่ยมันคล้ายๆกันเลยอะ แล้วเพื่อนๆด้วยก็เหมือนกันอะนะคะ ซึ่ง เขาก็คงคิดว่าถ้า ถ้าเพื่อนๆตอนนี้นะคะ แยกกันอยู่ไม่ได้คุยกันนะ เค พี ว่าเขามีความมั่นใจมากๆว่า เพื่อนๆกับเขาเนี่ย น่าจะ กลับมาคุยกันหรือกลับมาเจอกันหรือกลับมาคอนเน็กกันใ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 นอะไรบางอย่างนะ อืม เหมือนต่างคนต่างรู้กันน่ะนะคะ ไม่จำเป็นต้องดูดวง ไม่จำเป็นต้องดูไพ่นะ คือคนของเพื่อนๆเอาเอาเป็นว่าคนของเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ดูนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเชื่อใน สัญชาตญาณของตัวเขาเอง แล้วเขาก็เชื่อในสติปัญญาความคิด แล้วก็ เอ่ออ่านเหตุการณ์และคาดคะเนตัวเขาเองนะ เขาไม่ได้ ดูนะคะ เขาไม่ต้องพึ่งหมอดู เขาไม่ต้อง คือเอาง่ายๆว่าเขาอาจจะไม่เชื่อเรื่องไพ่เลยก็ได้นะ คิดว่าอย่างนั้นอะ เนี่ยไพ่ Breathe in Reverse ซึ่งไม่ใช่คนที่เป็นแบบสาย spiritual หรือเป็นคนที่แบบอาจจะ เชื่อแบบวิทยาศาสตร์มากๆ หรือไม่ได้มีความ เอ่อ อินอะไรกับเรื่องแบบ จิตวิญญาณหรือพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออาจจะเชื่อตัวเขาเอง ซึ่งเคพีรู้สึกว่าหรือไม่อย่างนั้นนะ เขาคิดว่าตัวเขามีเซนส์มากพอที่เขาจะอ่าน หรือเขาจะเดาเหตุการณ์ได้เอง เคพีว่าเขาไม่ได้ดูนะ แล้วเขามีความมั่นใจว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะ เป็นคนที่ดูเขาเองหรือเปล่านะคะ เคพีรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยไปดูเขาเองหรือเปล่า นะ เพราะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะ ดูเหมือนแบบสายมูไหมด้วยสามวอนขึ้นมาแล้วมีเทียนอยู่ที่เรือเนี่ย เคพีว่าเขาน่าจะคิดว่าเพื่อนๆสายมูมากกว่า เพื่อนๆแหละน่าจะดู <laughs> เขา karmic relationship เอ่อ letting go and loving you เคพีว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ toxic อะนะ มันมีความแข่งกัน มันมีความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจซึ่งกันและกัน มัน มัน มันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็มีอะไรที่ทำให้โกรธ หรือมันมีทำอะไร หรือมันมีอะไรทำให้เหมือนแบบเคืองใจนะ เพื่อนๆกับเขานะ คนกลุ่มหนึ่ง เอาเป็นว่า topic ของเราก็คือว่าเขาไม่ได้ดูเกี่ยวกับ เพื่อนๆนะเขาไม่ได้ดูดวงเขาไม่ได้มาสายนี้แต่ว่าเขามีความเชื่อและมีความคิดว่าเพื่อนๆนั่นแหละนะคะที่เป็นคนดูเอาเขาไปดูหรือว่าสายมูตัวแม่นะคะนี่ก็คือสรุป เขาค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขาเองแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของที่แบบสามารถพูฟได้อะไรอย่างเงี้ย เค พี ว่า เอ่อเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเขามี power ในตัวเองสูงมากซึ่งเขาไม่จำเป็นต้อง มาฟังคนอย่าง เค พี หรือเขาไม่จำเป็นต้องขอ advice จากใครนะ เพราะเขาคิดว่าเขายัง handle ได้แล้วเขาก็ เขาคิดว่าเขา handle ได้แหละแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเขา เห็นเองเขาคาดคะเนเขาอ่านเองนะดังนั้นก็คือเขาไม่ได้ดูเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ นะแต่กลับกลายเป็นว่าเขาคิดว่าเพื่อนๆนั่นแหละดู ดู ดู ดูเขานะคะโอเคนะคนกลุ่มหนึ่ง ขอบคุณมากๆนะคะ see you ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะคนกลุ่มสอง เค พี ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้แบบขอบคุณสปอนเซอร์นะขอบคุณ Euro Cake ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ไม่มีของว่างใครที่ไปเซเว่นเราไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะอยู่กันคู่กันมานานนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสปอนเซอร์นะ อ่ะคนกลุ่มสองคนที่ เลือกปากกา อันนี้นะ โอเคเราจะมาดูกัน ว่าเขาดู ดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า เค พี ว่าเขาดูนะคะเขาเช็คนะเพื่อนๆคนกลุ่มสอง เค พี มีความรู้สึกว่าเอ่อเขาน่าจะปกปิดอะเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าหน้าตาเขาเนี่ยเป็นคนหรือบุคลิกเขาเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้แล้วรู้สึกเหมือนแบบเป็นคนที่แบบสายแบบ อะไรที่พูฟได้อะไรที่อาจจะต้องมีเหตุมีผลอะไรอย่างเงี้ย เค พี ว่าอันนั้นมันเป็นคือความจริงเขาน่าจะมีความแบบ ผสมผสานกันนะเป็นเป็นเป็นอะไรที่คูลอะสำหรับ เค พี อะว่าเขาไม่ได้ just แล้วเขาไม่ได้แบบสุดโต่งคือเหมือนประมาณว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่ อิงตามหลักตามเหตุตามตามผลอะไรเงี้ย โอเคเขาเป็นแหละเขาเป็นคนฉลาดแหละแต่ไม่ใช่ฉลาดในเรื่องของ ไอ คิว อย่างเดียวเรื่อง อี คิว เรื่องแบบ อ่านคนเรื่องอะไรอย่างนี้เขาก็อินด้วยอะ เค พี ว่าเขาดูนะคะนะ เขาดูเขาดูเพื่อนๆเขาถาม นะ ก็คือ เค พีว่าเขาดูอะนะคะ Ace of Water ขึ้นมา Three of Cups ขึ้นมา ส่วนมากมันจะเป็นไพ่แบบ emotional เป็นไพ่แบบ sensitive ความรู้สึก แล้วมันมาบวกกับ Air ด้วยเนี่ย Air ก็เป็นเหมือน wisdom เป็นเหมือนแบบว่าใช้ logic นะ มันมาผสมผสานกัน เค พีรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกมันเป็น sense นะ เค พีรู้สึกว่าเขาดูนะ อืม ไพ่สิบ สิบ สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ย กับหัวแสดงว่าตัวเขาต้องมีหลักความเชื่ออะไรสักอย่างนะคะ อาจจะเป็นคนที่อิง คือเป็นคนที่ดูเหมือนแบบว่า วิทยาศาสตร์จ๋าอะไรเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่ามีความเชื่อนะคะ ในเรื่องของศาสนาหรือมีความเชื่อใน ลัทธิหรือความเชื่ออะไรบางอย่างที่เขาเชื่อนะ เค พีรู้สึกว่างั้น เขามีความเชื่อนะ คนเรามัน มันมีหลากหลายอะเพื่อนๆ คือเราต้องมาดูกันอีกทีว่า คนคนหนึ่งเนี่ยคิดยังไงวิธีการคิดยังไง เขาเชื่ออะไร เขา believe ในอะไรนะคะ เค พีว่าเขาก็มีเหมือนกันนะในตัวเขานะ บางคนอย่างเช่นใคร จะยกตัวอย่างอย่างเช่นเหมือน Steve Jobs Steve Jobs นะคะ เป็นคนที่เหมือนแบบ วิทยาศาสตร์จ๋ามากเลยใช่ไหม แต่เขาก็ไปอะไรนะ เซนหรือว่าไปเต๋านะ เค พีจำไม่ได้ สักอย่าง อ่ะ อันนั้นคือประมาณนั้น Imagine ก็ใช่อ่ะนะคะ มันเป็นไพ่แบบ Imagine มันเป็นไพ่เหมือนแบบ เอ่อ จินตนาการ หรือการมองเห็น หรือการแบบใช้แบบ เซนส์ในการใช้แบบ พลังงานในด้านของแบบ เขาเรียกว่าอะไร มองเห็นอนาคตการ prediction อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อืม มันเป็นพลังงานที่ เค พี บอกว่ามันไม่ใช่พลังงานธรรมดา ไม่เหมือนคนกลุ่มหนึ่งที่เขาจะแบบ อยู่กับความเป็นจริงมากนะคะ แต่คนกลุ่มสอง เค พี ว่าเขา เขาดู นะ หรือเขาอาจจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ด้วยซ้ำนะ เขามีความเชื่อเพราะรอบตัวเขาเนี่ยมีออร่า นะ เค พี ว่าคนของกลุ่มสองเนี่ยเข้าใจอะไรในเรื่องของพวกนี้ แล้วก็เข้าใจโลกด้วย ซึ่ง เค พี ว่าเขาเชื่อและเขา เขาดู นะคะ เขาดูนะ เขาดูดวงนะ หรือว่าเขาเชื่อในหลักอะไรแบบนี้แหละ นะ อืม โดยเฉพาะถ้าปัญหา เรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องความรักที่บางทีมันคุยกับใครไม่ได้ มัน มัน มันไม่รู้จะปรึกษาใครได้ มันอาจจะเป็นจุดที่เขาแบบ หันเหมาด้านทางนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของการที่แบบ เชื่อในสิ่งที่เขาเรียกว่าพลังงานหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ เค พี ว่าเขาดูนะ คนกลุ่มสองเขาดูเกี่ยวกับ เพื่อนๆนะคะ The Source and the Rose ตัวเขาเองจะ เป็นคนที่แบบ represent ไอตัวเขาเอง symbol ของเขาก็คือ source ใช่ไหมคะ source ก็คือความฉลาด นะคะ คือ wisdom คือปัญญานะคะ clarity truth นะคะ เอ่อมี power ด้วยก็คือดอกไม้เนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนกับครับความอ่อนโยนความสวยงามนะ source ก็คือ source ก็คือสติปัญญาเคพี่รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ open แล้วก็เปิดใจนะคะ เขาจะไม่เป็นคนที่แบบ ทำให้ตัวเองแบบ สูญเสียโอกาสหรือปิดประตูด้วยตัวเขาเองก็หมายถึงว่า ถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนเป็นคนที่ มีเหตุมีผลนะ ไม่ค่อยเหมือนจะเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้แต่เคพีว่าเขาดูนะ แล้วเขาน่าจะศึกษาด้วยนะคะ คนกลุ่มสอง อืม เขาดูนะ เกี่ยวกับเพื่อนๆนะ เขาดูนะ เนี่ยไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมา เคพีว่าเขาดู นะคะ นะ คนกลุ่มสอง เอ่อ ไม่มีไพ่อะไรที่จะให้ดูคนกลุ่มสอง ก็เป็นว่านั่นแหละเขาดู นะคะ แล้วก็ ถ้าเขาเคยทำอะไรผิดพลาดกับเพื่อนๆเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร regret อะ สำนึกผิดนะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เขาทำนะ นั่นแหละมันก็คือเหมือนประมาณว่าบอกใครไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้ มันก็เลยต้องหาตัวช่วยในเรื่องของการที่แบบ ดูดวงก็ได้หรือการแบบ pick a card ก็ได้นะ การที่เราเหมือนแบบไม่ต้องไปคุยกับใคร มันก็เป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะ แล้วเขาก็อาจจะศึกษาเรื่องอะไรเหล่านี้นะ ด้วย การที่เขา hurt การที่เขาเจ็บ การที่เขารู้สึกไม่ดีเนี่ย มันส่งผลให้เขาเนี่ยเข้ามาในโลก อะไรพวกนี้เราทำให้เขาเนี่ยเปิดกว้างนะ แล้วเข้าใจแล้ว แล้วคือมัน balance เคพีว่าเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วก็ น่าจะ รู้สึกแบบ ไม่ ไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ขัดอะ ถ้าเหมือนเราเป็นสายมูใช่ไหม เขาก็เหมือนจะเข้าใจแล้วเขาก็เหมือนจะเปิดใจอะนะคะ ไม่ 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 ไม่ว่าอะไร ด้วยไพ่ The Hierophant ขึ้นมายังไงก็เป็นสายมูเตลู <laughs> เขาอาจจะ เชื่อในเรื่องของพลังงาน ถ้าไม่เชื่อของพลังงาน เขาก็จะต้องบูชาหรือ เชื่อในพลังงานพิเศษนะ หรืออาจจะเป็นกฎแรงดึงดูดก็ได้ไพ่ The World ขึ้นมากับไพ่ Nine of Cups นะ เคพีว่าเขาอาจจะ นั่นแหละ เชื่อใน ในความเชื่อหรือความอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อย่างเช่น สมมุตินะ เมื่อกี้ไพ่สิบถ้วยเนี่ยเป็นพระสังฆจายนะ เขาก็อาจจะ เชื่อในหลักของเฟงจุยฮวงจุ้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานนะ ก็เขาก็จะเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย เคพีว่าเขาดูนะคะนะ เขาเชื่อนะ เขาดูเกี่ยวกับเพื่อนๆ โอเค บ๊ายบาย เจอกันในคลิปค่ะ คนกลุ่มสอง สวัสดีค่ะ คนกลุ่มสาม คนที่เลือกนี่นะคะ ยี่สิบห้า สตางค์นะ สองเหรียญ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะ เค พี ไม่ได้พูดแต่ต้นคลิปเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Euro Cake นะ เราจะมาดูนะว่าคนของเพื่อนๆนะคะ ดูดวงเกี่ยวกับเพื่อนๆหรือเปล่า Message of Earth เค พี ว่าเขาดูนะ Messengers Messenger of Earth เค พี ว่า เขาดู นะคะ เพราะเขาค่อนข้างแบบสงสัยในตัวเพื่อนๆว่า เพื่อนๆเนี่ยดูเหมือนแบบ เป็นสายมูหรือมีอะไรที่เหมือนปกปิดหรือมีอะไรพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถอธิบายได้นะ ซึ่งไพ่สตาร์ขึ้นมา เคพีว่า ยิ่งคนที่แบบเชื่อในเรื่องของราศีในเรื่องของดวงดาวอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของกฎของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ เคพีว่าเขาดู เขาเชื่อ Page of Air ขึ้นมา เคพีว่าเขาดูนะคะ ในเรื่องของ Angel ในเรื่องของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย เทพอะไรอย่างเงี้ย เคพีว่าเขาเชื่อมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เขาอาจจะศึกษาเรื่องแบบ กรีกเทพโบราณอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ไพ่ Star กับไพ่ Page of Air เนี่ย ไพ่ Star เนี่ยทำให้เคพีรู้ นึกถึง เขาเรียกอะไรนะ วีนัสอะนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เคพีว่าเขาดูนะ เพราะว่า เขาคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่เหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง ดูแบบ เป็นคนสวย เป็นคนมีเมจิก เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอะ ซึ่ง ซึ่งเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงดึงดูดกับเพื่อนๆได้ขนาดนี้ เคพีว่าเขาอยากจะรู้ว่าเพื่อนๆทำอะไรไม่ดีหรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับตัวเขาหรือเปล่า นี่มีการแบบอย่างนี้ mending ขึ้นมา ถ้ามีปัญหากันอยู่เขาอยากจะเคลียร์กับเพื่อนๆนะ Milk and Honey ซึ่ง เคพีว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงตอนที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันคุยกันดีๆอะไรเงี้ย เคพีว่าเขาคิดถึงช่วงเวลาที่เพื่อนๆกับเขาเนี่ย ร่วมกันนะคะ คุยกันเป็นทีมเดียวกัน between the world higher power จริงๆนะ เขาเชื่อในเรื่องของเทพ เชื่อในเรื่องของพลังอะไรที่แบบว่า อยู่สูงกว่า เขาเชื่อในเรื่องของ เอ่อ เทวดา Angel อะไรอย่างเงี้ย Spirit Guide อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Between World แต่ก่อนเขาอาจจะไม่ได้เชื่อไม่ได้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้คือตั้งแต่ มาเจอเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้จักอะไรเหล่านี้ก็ได้นะ ซึ่งเคพีว่า เขาดู <laughs> นะ นะ เขาดูเพราะเพื่อนๆนั่นแหละนะคะ พาเขาดูคนกลุ่มสาม Ascending เห็นปะ Ascending obstacle learning expansion new fate uh, preparing for union เขาอยากจะกลับมาคืนดีกับเพื่อนๆนะ สิ่งที่เขาดูก็น่าจะเป็นเรื่องอะไรเหล่านี้แหละ เกี่ยวกับเพื่อนๆนะเต็มๆ เพราะว่าเขาน่าจะ crazy เพื่อนๆมากๆอ่ะเขาหลงใหลในความงามในความเป็นเพื่อนๆบอกไม่ถูก เพื่อนๆอย่าไปพูดว่าตัวเองแบบกูไม่เห็นจะหล่อเลยกูไม่เห็นจะสวยอะไรงั้น ทุกคนมีเสน่ห์ในในบางสิ่งบางอย่างที่น่าหลงใหลนะ ซึ่ง เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ เราก็แค่เป็นตัวเราเองนะ เราก็ควรที่จะยอมรับนะ ว่าเราก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบ เขาอยากจะรักนะ เนี่ยไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยชัดเจน จริงๆ คือคือเพื่อนๆกับเขานะน่าจะเซนส์กันได้ มีความรู้สึกสื่อถึงกันได้ด้วยนะ แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมอดูนะจ๊ะ ซึ่ง yes เขาดูจ้ะ ถึงเพื่อนๆนะ ชัวร์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับคนกรุ๊ปสามเนี่ย เขาค่อนข้างแบบมีความรู้สึกกับเพื่อนๆแบบหวังดีแบบรักรักรักแบบรักอะนะคะ อยากจะ อยู่กับเพื่อนๆอยากจะใช้ชีวิตเพื่อนๆแบบรักแบบรักจริงๆ ชอบจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ นะคนกรุ๊ปสามเขาดูจ้า บ๊ายบายนะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะ สั้นๆช็อตๆแต่ได้ใจความนะ